smartphone จอพับรุ่นใหม่ จาก vivo มีอะไรมากมายที่น่าตื่นเต้น แต่คุณรู้ไหมว่า X Fold6 อาจจะเปลี่ยนเกมในตลาด smartphone ได้อย่างไร ล่าสุดมีข่าวสเปคหลุดออกมาว่า vivo X Fold6 จะมาพร้อมกล้อง 200MP ซึ่งเป็นความละเอียดที่สูงโด และอาจจะเป็นเลนส์หลักหรือ Periscope Telephoto ที่จะทำให้การถ่ายภาพได้คมชัด และละเอียดมากขึ้นอีกเป็นชั้น พร้อมกับขุมพลัง Snapdragon 8 Gen 5 ที่จะทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานเคลื่อนไหวได้ราบรื่น และเร็วมากขึ้น อีกทั้งยังมีการสแกนลายนิ้วมือข้างตัวเครื่องที่จะเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการใช้งาน แต่ที่น่าสนใจคือวันที่เปิดตัวของ X Fold6 ที่คาดว่าจะอยู่ในช่วงไตรมาส 2 ปี 2026 ซึ่งอาจจะเป็นเวลานานกว่าที่คิดแต่ก็น่าจะคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะด้วยสเปคที่หลุดออกมาแล้วนี้มันน่าจะเป็น smartphone ที่น่าตื่นเต้น และน่าติดตามอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วคุณคิดยังไง คุณคิดว่ากล้อง 200MP จะเป็น game changer ใหม่ ในตลาด smartphone หรือไม่ หรือคุณคิดว่ายังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่ควรมีมากกว่านี้ใน X Fold6 อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/4 6 specific new-70368.php vivo https://vivo.com/58880959979/x16k0l7? Page เท่ากับ profile feed.